สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาเป็นคลิปวันเสาร์นะคะ ตื่นมาก็ได้ทานเลยค่ะ น้องซันเดย์ทอดไข่เจียวไว้ให้แม่นะคะ คุณย่าก็ทำต้มแซ่บไว้ให้
แม่ก็อยากกิน
ต้มเลือดหมูเนาะแม่ก็มาทำหลังจากนั้นก็มาเคลียร์ถ้วยชามนะคะ บ้านเราอยู่หลายคนเนาะถ้วยชามก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มันเป็นหน้าที่นะคะ
วันนี้นะคะ
เด็กเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะเสาร์อาทิตย์นั่งเฝ้าหน้าจอทีวีแบบนี้เลยเขามีนัดกันค่ะทีประมาณ4
ตัดภาพมาอีก
โมงเย็นนะคะ น้องซันเดย์บอกแม่พาไปเล่นของเล่นหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็จะ แว้นไปเลยค่ะสองคนแม่ลูกนะคะ จะไปที่บิ๊กซีนะคะบิ๊กซีสะพานสีนะแล้วนะคะที่ลูกชายไม่ได้ออกจากบ้านเนาะเพราะเขาเป็นคนติดบ้านมากเขาก็มาที่คีบของเล่นเลยค่ะ
นาน
พอคีบไปสักพักก็ไม่ได้ก็เลยว่าแม่ไม่เอาแล้วงั้นแค่นี้พอหมดไปประมาณ 20 บาทก่อน แล้วก็มาฝึกกล้ามเนื้อนิดนึงแม่อยากชูดบาสวันนี้น้องใส่ชุดบาสมาแม่เห็นไหมเพราะว่าจะมาชูดบาสอยู่ที่ บิ๊กซีไงแม่ก็เลยบอกโอเคหนูตั้งใจตั้งใจเล็งเข้าไปมันก็จะเข้าเองความสุขของเขาก็เล็กน้อยนะทุกคนได้มาเจออะไรแบบนี้ได้มาเล่นของเล่นของเขาเล่นแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าแม่อยากไปคีบลาบูบู
ความ โอเค
ลาบูบูกินเหรียญไปประมาณ 70 บาทไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยค่ะ หลังจากนั้นแม่ก็ให้เขาไปเลือกเล่นว่าจะเล่นอะไรแม่ก็แอบไปนั่งพักนะคะภาพอีกทีเล่นเสร็จไปร้านขนมร้านประจำค่ะ
ตัด
ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าขนมอะไรนะ เหมือนรังผึ้งอ่ะ แม่ก็ชอบมากเลย น้องซันเดย์เขาจะเอารสช็อกโกแลต2อันนะคะ เราก็ซื้อไปฝากป๊าป๊าซื้อไปฝากย่าด้วยหอมๆมาทุกคนแต่ก่อนแม่ก็ไม่ชอบนะ
มัน
แต่ชอบกินที่นี่ที่เดียวนะ กินที่อื่นก็ไม่เหมือนนะคะ เดี๋ยวเราให้นักกีฬาทานอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็บอกว่าแม่กลับเถอะอิ่มแล้วจะไปออกกำลังกายแล้วค่ะ ตัดภาพมาอีกทีก็ถึงบึงประดิษฐ์แล้วนะคะ นักกีฬาเริ่มวอร์มแล้วค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่รอบนะคะ ตกลงกันก่อนออกจากบ้านนะ บอกว่าวันนี้5รอบเนาะแม่ ก็วิ่งไปสักพัก แม่ก็บอกว่าน้องอย่าวิ่งไวนะ แม่วิ่งตามไม่ทันค่ะ
นู่น
เขาวิ่งไวมากๆ ไปถึงกลางสนามแล้วแม่ยังไม่ถึงไหนเลยจ้า ต้องบอกก่อนว่าแม่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วนะคะ แต่ก่อนอยู่กับบอสที่กทมก็คือจะออกตลอดเนาะเพราะว่าที่คอนโดมีฟิตเนสนะคะ บรรยากาศก็จะดีมากๆเลยนะคะ อากาศไม่ค่อยร้อนนะพระอาทิตย์ใกล้ก็จะตกดินต้นไม้ก็คือเขียวชอุ่มค่ะ
แล้ว
นี่แม่ก็เดินประมาณนี้แล้วก็วิ่งสลับกันไปนะ คนก็มาออกกำลังกายกันเยอะพอสมควรนะ เห็นไหมตัวเองเราถ่ายไม่เจอน้องซันแล้ว น้องซันวิ่งไวมากเนี่ยแม่ก็ตามมาจนทันแล้วจะเป็นรอบ2นะคะเขาก็บอกว่าแม่หัวใจน้องเหมือนจะระเบิดเลยแม่ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นพักดีกว่า
แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วลูกนี่แม่ก็แอบถ่ายตัวเองตอนเดินมาให้ดูนิดนึง ตัดภาพมาอีกทีก็คือแวะเอาขนมมาให้ที่โรงงานป๊าป๊านะคะสองคนนี้เขาไม่ค่อยถูกกันหรอกค่ะ
ค่ะ
เป็นพ่อลูกแต่ไม่ค่อยถูกกันเนาะป๊าป๊าก็เอาของที่โรงงานแจกมาให้นะคะ มีมาม่ามีเครื่องดื่มนะ ยังไงก็ขอบคุณโรงงานสามีด้วยค่ะ พอถึงบ้านปั๊บนักกีฬาบอกว่าแม่ต้มมาม่าใส่กุ้งให้หน่อยแม่ก็ตามใจไปต้ม
ค่ะ
น้องก็จะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็เต้นอยู่เขาบอกโอเคขอบคุณครับคุณแม่ 5 นาทีต่อมาคุณย่าทอดไก่มาให้ค่ะ แล้วดูดื้อมากเลยนะทุกคนแม่นอนพักอยู่นะคะ จะนอนกี่โมงเอ่ยจะนอนกี่โมง กระโดดโลดเต้นไม่หยุดเลยแม่เหนื่อยมาก หลังจากนั้นแม่ก็ไปวาร์ปทำหมี่กระเฉดนะคะ แม่ทำตามแอปแดงนะคะ รสชาติก็พอใช้ได้นะทุกคนน่าทานไหม อันนี้จะเป็นต้มจืดคุณย่าทำไว้นะ รสชาติก็คืออร่อยมากๆ หลังจากทานแล้ว อันนี้ช่วงเวลานี้จะประมาณตี 3 นะ แม่ก็เคลียร์ถ้วยชาม ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วจ้ะ มันเป็นหน้าที่นะคะ อีกอย่างแม่ของแม่หมวยนะคะ คุณยายสอนมาตลอดว่ากินเสร็จไม่ต้องแช่นะลูก ล้างเลย แม่หมวยก็จะทำตามที่คุณยายสอนมาตลอดนะคะ อีกอย่างนะคะ แม่ก็จะไม่อยากให้คุณย่าน้องซันเดย์มาล้างให้นะ เราเป็นคนกินเองเราก็อยากล้างเอง หลังจากนั้นแม่ก็มาทำผัดกะเพรานะคะ รวมนะ ไว้ให้ปู่น้องซันเดย์และป๊าป๊าไปทำงานนะคะ วันไหนแม่ขยันแม่ก็จะมาทำนะ แต่วันไหนไม่ได้ทำแม่ก็จะบอกว่าย่าทำให้หน่อย ทำให้ป๊าด้วย ก็จะมีผลไม้ด้วย มีแก้วมังกรนะคะ วันพันเหตุการณ์ของแม่หมวยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เลิกงานประมาณตี 4 แม่ก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะทุกคน เอ๊ะ แต่วันนี้ไปใส่บาตรมาด้วย ลืมเล่าให้ทุกคนฟัง คุณย่ามาเข้าฝันนะ แม่ก็เลยไปซื้อของโปรดท่านไปใส่บาตรให้ท่านนะ ในตอนมีชีวิตอยู่ไม่ต้องห่วงนะ แม่ก็ซื้อแบบนี้ให้ท่านตลอด คิดถึงนะคะ ปิดคลิปแล้วค่ะ